ใช้ปืนจริงครับหมั่นไส้มานานแล้วไอ้นี่
อะไรวะน่ะ
เขายังอยู่กันอยู่ไหม เดี๋ยว
มีคนตกค่ะมีคนตกค่ะ
นักล่วงนักล่วง
ใครก็ได้เอาดิวลงไปที
โอ้โห ว่าแล้วนี่ไงตำรวจตัวดีเลยเนี่ย
อะไรตำรวจตัวดี
ก็ว่าคุณเลยเนี่ย
What's wrong? ดังยังไงครับคุณจะดังยังไง
Why does police chase us? Is something wrong?
ก็ว่าอยู่
เขาถามหารถแล้ว
มีตำรวจเอารถตำรวจไปทำการแห่นาคเพื่อเรียกผ้าป่าค่ะ ดิฉันเห็นค่ะ
พี่สิริคะจับคนขับได้ไหมคะเขาชนคนตายเขาชนตำรวจตาย
จริงเหรอคะได้ค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวเปิดหวอก่อนนะคะ ขอรายงานนะคะตอนนี้นะคะมีรถผู้ต้องสงสัยค่ะรถตำรวจสีม่วงนะคะทำการตั้งขบวนผ้าป่าค่ะใส่ซองหลอกลวงให้ผู้บริโภคหยอดเงินนะคะ
พี่สมปองโดนชนตุยอ่ะ
ได้ค่ะ
นอนเลย
ประกาศค่ะประกาศตรวจพบว่ารถคันนี้ทำการ ตอนนี้รถไม่หยุดนะคะรถไม่หยุดนะคะ
เลยครับทั้งคันเลย
รถไม่หยุดนะคะตอนนี้
พี่ดิวอ7ช่วยไหม
ว7ค่ะว7ค่ะเดี๋ยวว1ให้นะคะ
เจ๊
นี่ค่ะรถตำรวจค่ะ
โดนช็อต
ตำรวจผู้ร่วมกระบวนการนะคะตอนนี้
ปั๊มเลยครับยิงเลยครับ
อยู่ตรงโอเวอร์
ใครเอามาแต่งไป
มาเร็วมาด้วยกันครับพี่มาเร็ว
ใช่ค่ะ
ข้างมีรถตำรวจนำขบวนนะรถตำรวจต้องนำขบวน
นี่นะแต่สิประกาศ
มีต่างดาวสอง
ค่ะมีตำรวจสมคบคิดอยู่ 2-3 ท่านค่ะ
คุยครับหนึ่งคนเนี่ย
จนถ้าลง
เบลตุยเบลตุยเหรอเบล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนอะเมเบลอยู่ไหนบอกให้เมเบล
เบล
จินต้าอยู่ไหนอะ
เบลตุย
危ないですよ。
เมเบลอุ้มสกาเลตอยู่เปล่า
เรียบร้อย
เมเบลอุ้มสกาเลตอยู่เปล่า ป้า
เดี๋ยวปล่อยกันนะ
ปล่อยอุ้มก่อนนะปล่อยอุ้มสกาเลตก่อนนะ
น่าจะได้น่าจะ
Someone just die?
เขามีคนต่างชาติ
Oh my god.
ไปได้ไหมอ่ะไม่อ่ะไปไม่ได้ไม่มีรถไป
ปล่อยเลยปล่อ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 ย
เจ้าหญิงต้องหลบหน่อย
เด้งศพหน่อย
อยากไปเต้นหรือเปล่าครับ
ได้ไหมเจ๊
ไม่เต้นนะไม่เต้น
นี่ ปั๊มหน้างานกันเลยทีเดียว
ไมโลมากับสาวๆที่แฟนไม่ว่าเหรอคะ
นู่นครับคนนู้นครับ
คนไหน
คนนู้นเห็นไหม
คนไหน
คนนู้นหัวฟ้า
ลืมกิน ลืมกินค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปหาคนนี้ดีกว่า เขาออกมาแล้ว
ใคร
พี่พราบโร
อ๋อพี่พาเหรอ
ผู้ไม่ยอมเล่นโทรศัพท์
ใช่
เขาน่าจะอยู่แถวนี้ เขาออกมาจาก
โอ้ย
นั่นนั่นนี่ดูเห็นไหมเห็นไหมคนนี้แหละครับ
คนนี้ใช่ไหมพี่สะใภ้พี่สะใภ้
เขาชอบหาเรื่องผมบ่อยมากเลย
ค่ะ
ซินโดนข่มขู่ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาล
ขับหนีขับหนี
ใคร
มั่งมีครับ เขามีประมาทซินว่าโกหกด้วย
พี่สะใภ้พี่ชายหนูอยู่ไหมพี่สะใภ้
อะไร
นี่ไงมาละอยู่นี่
ผู้ชายที่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์
ผู้ชายใช่ผู้ชายที่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ พอเห็นสาวๆ
อะไรคือผู้ชายที่ไม่
นั่นแหละพี่ก็พี่พาไงพี่สะใภ้
นู่นไงยืนอยู่นู่นน่ะ
ไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันของพิเศษ
เขาบอกว่า <coughs> ฝน ให้กลางลมใช่ปะ
ใช่ อะไรเนี่ย พี่ชาย
ลี
ขาพี่เจ็บเหรอ
อยู่นะ
จ๋าเป็นอะไรอ่ะ
สิริ
ค่ะพี่ทำอะไรมา
แก๊งนู้นเขาต้องการคนอยู่อะ
แก๊งไหนอ่ะ
ดาวยั่ว
โอ้หนูน่ารุ่นนี้น่าจะไม่รั่วสวัสดีค่ะมามี
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โหสวัสดีค่ะรับสมัครสมาชิกแก๊ง
สิริ
ว่าไงคะ
ฟังอ๋อแต่ฟังอยู่
มาอยู่ดาวยั่วด้วยกันไหมคะสนใจไหมคะ
ฟังพี่ตัดจะไล่ฟังออกเหรอ
ออกเลย
ไม่ใช่
ออก KKPD เลย
มันติดไอ้นี่อยู่ค่ะ ดาวยั่วดาวยั่วอีกแก๊งหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
ดาวยั่วอีกแก๊ง
อ๋อ
หญิงล้วนเหมือนกันค่ะอันนั้น
อ๋อหญิงล้วนเหมือนกัน ชื่อแก๊งอะไรอ่ะหนู
ออควีนค่ะแม่บ้านดูไว้
อือ
ฝั่งนู้นก็น่ากลัว
แก๊งแม่บ้านดูไว้ค่ะเวลาเล่นด้วยกันแล้วก็จะได้ยินเสียงสะท้อนของฝั่งดูไว้กระทบตลอดเลยค่ะตายลงดิลงดิลงดิเอายิงมาเลยมันแลบเลย
ไปแล้วเหรอ เจอกันนะปัง หายไม่มาอีก
สวยมากเลยนะเนี่ยหมามี
มามีน่ารักไหม
น่ารักเหมือนเดิมเลย
ดูเด็กลงไหมล่ะ
เด็กลงค่ะเด็กลง
environment
แบบ3 วันมาที
แบบว่าอยู่กับเด็กๆเราก็จะเด็กลงด้วย
4 วันมาที
สุดยอด
แต่ถ้าชวนไปกินอะไรมาเลยนะ
มามีอันนี้คือเด็กหนูคนที่8ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้บางทีไปถึงแล้วก็บอกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
ไหน ชื่ออะไรล่ะ
จริง
สาว
ชื่อกุมภาครับ
พี่กุมภาเหรอ
เป็นอะไรกับสิริคะ
เป็นทักลี่
สายดื้อ
อุ้ย
ไปนอนไหม
ดูสายดื้อ
ทักลี่ค่ะทักลี่
เราไม่ผวนให้หน่อยเหรอ
อีกวันก็งาน
ที่รักค่ะที่รักคนที่8
มาก่อน
เขาไม่ขอไปที่หนึ่งเขาขอเป็นใช่เขาไม่ขอไปที่หนึ่งเขาขอเป็นเลข8
ชอบเลข8ก็เลยจองที่8ไว้ก่อนเลย
แล้วที่1 ถึง 7ล่ะหนู
ก็มีอยู่นะคะ1 2 3 4 5แต่ว่ายังไม่ครบสล็อตนะคะ
สุดอ่ะ
หนูตีขึ้นเป็นแก๊งเลย
ต้องตีขึ้นก่อนใช่ครับ
ใช่ค่ะ กำลังมอง
ก็ตีขึ้นเป็นแก๊งในแต่ละที่ไป เป็นแบบว่าสิริสาขาเคเคอย่างเงี้ย
ใช่เลยใช่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนแล้วก็อีกที่หนึ่งก็10 คนอย่างเงี้ย
โห
เหนื่อยหน่อยเนาะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่หนูก็บอกแล้วว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาถ้าชอบหนูก็แค่รอถ้าไม่ชอบก็ไปค่ะไม่ได้ว่า
ก็รอนะกุมภานะ
ได้เลยครับ
นะ
เจโจ้
รอได้เสมอ
ตรงเนี้ยคือไม่ได้ยินอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ได้ยิน
ตีกันกี่บทสนทนาคิดถึงหนูจังเลยขอกอดหน่อย
ลูกน้องในบริษัท
อ่ะ
เฮ้ยเปิดดาวอยู่
ไม่ค่อยจะได้เจอ
เบาลงมานิดนึงอะไร
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บค่ะเช่นกันค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ
สุขภาพแข็งแรงสบายดี
สบายดีสดือโบร happy happy มากเลยค่ะ
ยิ่งขึ้นไปเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่อง
ได้ค่ะหนูมาหาพี่ชายพี่ชายไม่ค่อยแบบว่า
พี่ชายชื่ออะไร
ก็พี่พาไง
พี่พา เออหวาสาว
ก็ใช่ไงแบบนี้คือแบบ พี่พาไงบางทีแบบหนูเจอแป๊บหนึ่งก็สักพักหนึ่งก็อะไรก็ไม่รู้
แกก็จะแบบเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
ใช่ใช่ไม่ทันได้คุย
คุย
วันหนึ่งคุย2 คำ
ถูกเหมือนกัน
ว่าไงสิริแค่นั้นแหละแล้วก็เดินออกจากกัน
หมามีอยู่นี่ประจำมา 3-4 เดือนคุยกับเขาประมาณ6 ประโยค
<laughs>
เขาไม่ค่อยว่างเขายุ่งแบบ
ใช่ค่ะยุ่งมากยุ่งมาก
แล้วเหมือนเขาโฟกัสได้ทีละอย่างสิริหนูเคยดูดวงหรือยัง มาที่นี่ต้องดูดวงด้วย
เคยดูแล้วนะ
ดูแล้วใช่ไหมหมอหมวยเป็นไง เดือดไหม
ก็เดือดนะคะก็จริงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าแบบเราต้องแบบเอาออกจากนอกกายเหมือนดูได้แต่อย่าไปแบบว่าเอามาพามาก
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ถูก
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา
อันใดเตือนฟังแค่นั้นพอ
ใช่
อันไหนว่าดีก็ก็ดีๆขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่จ้ะใช่แล้ว
ตำรวจโดนขโมย
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะมามีเจอกันนะมามีมีเบอร์หนูยัง
มีอยู่หนูเดี๋ยวมามีส่งข้อความไป
ได้ค่ะ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองส่ง
เดี๋ยวถ้าวันไหนหนูเข้ามาหนูจะทักมาบอกว่าหนูมาแล้ว
ได้เลย
โอเคครับ
ไปให้เขาได้เดินหน่อยเขาไม่ได้เดินมานาน
คิดถึงเหมือนกันเจ้าค่ะ
แต่ก็มาบ่อยหรือเปล่าหรือไม่บ่อย
ไม่บ่อยนะ
คนบอกว่าเจอสิริบ่อยอยู่นะ
อ๋อช่วงนี้ประเทศปิดนะที่นู่นน่ะ
อ๋อโอเค
หนูไปก่อนนะคะดูแลรักษาตัวเองด้วย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
เดี๋ยววันไหนแบบเข้าไปจัดการมรดกที่นู่นเดี๋ยวติดต่อไปอีกทีแต่ไม่มีเบอร์ที่นู่นนะสิ
ที่ไหน
ที่นู่นนะจ๊ะอีกที่นึง
เอ้าแล้วเบอร์หมามี
จะไปจัดการมรดก
แล้วมีของหนูบ้างไหม8
หมามีขายคืนไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยหมามีก็เลยมีตังก้อนอยู่เงินเก็บน่ะ
จริงเหรอ
หนูจะเอาไหม
หนูอยากได้อยู่ค่ะ
ได้เดี๋ยวไปจัดการให้แบบลับๆนะหนู
ได้ค่ะลับๆคมลับๆพอรับเสร็จก็คมเลยใช่
ใช่ใช่ใช่อมไว้
อมไว้
อะไรแล้วนี่ฟังอะไร
อยากอมด้วยเหรอจ้าโนเนีย
รถหายอ่ะ
ใช่ครับชอบดูด
ไม่เขาอมนะยังไม่ทันดูดเลย
นะ
อมเฉยๆ
เราอ่ะอมไว้เหรอ
รถสีอะไรอ่ะ
เรา
มามียังไงก็ทักหาหนูบ้างนะที่นู่นน่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลยลูก
โอเคครับ
ไม่ค่อยว่างเลยไม่ค่อยได้ใช้สีฟ้าอันนั้นถ้าทักเดี๋ยวฉันจะทักอีกอันนึงได้หรือเปล่า
ได้จ้ะได้เลยจ้ะ
อันทักไปจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจ้ะได้เลยจ้ะ
จุ๊บจุ๊บมัวมัว
มัวมัว
มัวมัวมัว
ไปแล้วนะ
เจอกันเจอกันมาก็ทักด้วย
ได้เลยจ้ะ
ลำบากอะไรก็บอกเธอ
ค่ะ
ที่นี่นะที่นี่
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่นี่ที่นี่
โอเค
เจอกันหนู
จ้ะเจอกันค่ะมามี
อันนี้มีใครมาอีกไหม
เอาอันนี้เป็นอย่างไรเพราะรู้ใจหรือไม่
เป็นอะไรทักลี่
ที่ฉันเป็น
ไม่ให้ข้าวคนเนี้ย
หัวใจรู้
ขอข้าวไม่เคยได้เลย
คุณป้าสิริเขามาขอข้าวหนูแต่หนูบอกหนูไม่มีครับเขาก็ไม่ยอมครับ
ใช่ฝันไป
ไม่เคยให้ข้าวคนอื่น
อ่ะ เอาไปแทนก่อน
น่ารักที่สุดเลยสิริ กินให้ดูด้วยเป็นไง
คือไอ้ตะกา
ทักหนูได้ตลอดเลยทักหนูมาได้ตลอดเลย
ตะกะ
เขาเห็นหนู
กดกัน
เพราะว่าหนูไม่เคยปิด
กุมภาตะกะ
ตะกานะคะเขากินทีไรจ้าครับคุณป้าว่ายังไง
เขาฆาตกรรมกันหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้น่ะ
ไหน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  เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่หิวข้าวครับ
อ๋อ
เราใครรถติ่มเหรอ
โอเคค่ะ
รถติ่มหรือเปล่า
แน่แน่
รถใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเราไป
ไม่เอกพูดรับเคาะ
ไม่หยุดนะจริง
ว่าเอกมันเอาอีกแล้วเหรอไป
เราต้องเด็กขาดแล้วหรือเปล่า
ใช่ พูดโดนตลอด
เอ้าทำไมออก
ไปหน้าสอนอ
ทำไมลงเองได้อ่ะ
ไม่รู้ที่รีวางไง
ว่างเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ต่อเหรอต่อเหรอ
ใช่
โอเค รักแรกพบ
โอ้
แท้จริงเป็นอย่างไร ใจเธอรู้ไหมเฮ้ยฉันร้องไม่เป็นไม่ได้
ได้เหรอ
ให้ใครคะ
อยากให้วันพรุ่งนี้
ว้าว
วันนี้ได้ไหม
รับรู้และเข้าใจ
วันนี้ขอเข้าใจวันนี้ได้ไหมคะ
ที่ว่ามีใคร
ไม่มีใครจริง
ที่พำเพอ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง
ๆ ไม่อยากให้เป็นจริงเลยค่ะ
จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
สิทธิ์น้อง
พี่สิริอยู่ไหนวะคะ
อยู่ตรงสยามค่ะ
แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน
แยกย้ายแล้วค่ะ
ขอฝากใจ ไปถึงหน่อย ใจดวงนี้
ดวงนี้ก็ไม่เอา
อาจยังมีค่าน้อย แต่จะขอ เพียงรักเธอ No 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 no
No no no
No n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 o No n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 o. Da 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 คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ ใจ
ขอ900,000ได้หรือเปล่าพี่กุมภา
ขอ เท่าไหร่นะ
900,000
ขอ
ไม่ถึง900,000 สิทธิ์น้อง
900เลย เอ้าจันโจเหรอเนี่ย
ร้องเพอมากเลยนะ
ใช่สิ
900,000
ไม่แต่งตัวแบบเดิมแล้วเหรอ
ฮะนี่
ก็จำไม่ได้
ติ๋มดีไซเนอร์
ใช่ติ่มดีไซน์เอง
พี่
เดี๋ยว
สิทธิ์พี่สมัยสิทธิ์
ว่าไงจ๊ะสิทธิ์น้อง
แบบว่าเปลี่ยนอะไรไปขนาดนี้เนี่ยข้าจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวก็ ติ๋มดีไซเนอร์น่ะก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างแต่มันไม่มีทรงผมนั่นสิ
ติ๋มดีไซเนอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ติ๋มดีไซเนอร์
ข้าก็ว่าอยู่เดี๋ยวนี้ขั้นไม่ขี่ม้าเหล็กไม่ทำกายาเหล็กแล้ว
ไม่ขี่แล้วม้าเหล็กอุ้ย ไม่ขี่แล้วม้าเหล็กเดี๋ยวนี้
เหรอ
ไม่มีทั้งม้าเลยสักตัว
แล้ว โอเวอร์มานี่แล้วท่านเราจะไป ชูนิ้วกลางใส่โอเวอร์อีกไหมล่ะ เอาไหม
เกรงว่าจะไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมสิทธิ์พี่
สมัยนั้นคืออาจจะยังไม่รู้สมัยนี้รู้แล้วเดี๋ยวมันจะโดนกระทืบนะสิ ใช่ไหมครับพี่ตั๊ด
ไม่หลอกไม่หลอก สมัยนั้นน่ะใช่ไหม สิริกับสิพี่โจสองท่านเนี่ย
ใช่
แบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปแบบวิดวิววิดวิวโอเวอร์โอเวอร์ควักปืนอ่ะไล่ตามยิงเลยอ่ะ
ใช่ฉันหาไม่เจอนะฉันอยากได้ช็อตนั้นมากเลยอ่ะสนุก
ใช่ไหม ช็อตนั้น
ฉันหาในทีวีไม่เจอเลย
ใช่ไม่มีมีอยู่นะ
เหมือนเห็นอยู่แวบๆลางๆแต่เริ่มจะรีแล้ว
โอเคงั้นไว้เจอ
กันหลังรีนะ
เจอกันค่ะ เจอกัน
คุณตำรวจไม่เก็บรถเหรอ
ปะทักลี่
กำลังจะไปพอดีครับ
ทักลี่ไปทักลี่
ไว้เจอกันนะครับท่าน
เจอกันครับ
สิพี่โจไว้เจอกัน
เจอกันจ้ะ
ไว้เจอกัน
อาติมไว้เจอกัน
เจอกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.